เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hyperspace War กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยวันนี้นะครับจะมาสอนการหาตั๋วสุ่มนะครับ หายังไงให้ได้เยอะๆ ให้ได้สุ่มเยอะๆนะครับเนี่ย เพราะสำหรับผมเนี่ยผมน่าจะสุ่มไปเกินเกือบเกือบหนึ่งร้อยทีแล้วนะครับ สุ่มฟรีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสายฟรีเนี่ยจะมีวิธีหาตั๋วสุ่มแบบไหนบ้างนะครับ จะได้เอามาสุ่มระดับ เอส เอส อาร์ กันให้ได้เยอะๆบ้างนี่ขนาดผมสุ่มเยอะยังแทบไม่ออกเลยนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะมีวิธีไหนบ้างแต่ก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งก่อนเลยนะครับใครยังไม่ได้กดนะครับกดไว้เลยส่วนใครคิดถึงการคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากเห็นนะครับว่ามีใครเนี่ยที่ติดตามเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่เกม Turn Based แบบเพิ่งจะเป็นกระแสในไทยนะครับยังติดตามกันอยู่หรือเปล่านะครับมารอดูกันอ่ะมาผมเนี่ยรวบรวมมาให้ทั้งหมดตอนนี้นะครับอยู่ สิบเอ็ด วิธีเดี๋ยวมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันฮะอ่ะมาอุ่นเครื่องที่วิธีแรกก่อนเลยนะครับ มาตรงล่างขวาก่อนเลยนะครับที่เขียนว่า task ตรงนี้นะครับนี่รูปสมุดนะครับปึ๊บคลิกเข้ามาเนี่ยตรงนี้นะครับให้เรามาที่ quest รายวันนะครับ Daily Quest นั่นแหละนี่อ่ะดูนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะได้ตรงนี้เลยเนี่ยครับที่เราสามารถทำ Activity หรือว่าคะแนนกิจกรรมรายวันเนี่ย quest รายวันนะครับให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเนี่ยก็จะได้ฟรีวันละหนึ่งตั๋วเลยนะฮะอ่าแล้วก็ถ้าเก็บครบ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยก็จะได้เนี่ยครับอีกหนึ่งตั๋วนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยก็ได้รวมๆอ่ะตกสัปดาห์แล้วจะได้อยู่ประมาณ แปดเหรียญนะครับ เจ็ดถึงแปด เหรียญแล้วแต่ว่าวันนึงใครทำได้เยอะใครทำได้น้อยแต่ส่วนมากมันก็ควรจะได้นะครับอ่าเดี๋ยวกดฟรีก่อนเลยครับปึ๊บโอเคอ่ะเนี่ยได้ได้แต้มและแค่นี้เอง quest รายวันเนี่ยคือทำง่ายมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่เราใช้ที่เราทำกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เหมือนได้ฟรีนั่นแหละ อ่าวิธีต่อไปนะครับวิธีที่สองให้เรามาที่ main นะครับหรือว่า quest หลักนั่นเอง quest หลักเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเราทำเนี่ยผ่าน สีเขียวนะครับเนี่ยก็จะได้ละหนึ่งอันนะบวกหนึ่งนะครับฮีโร่สี่ตัวเป็นกรอบเขียวหรือเนี่ยนะครับบวกหนึ่งอันหนึ่งอันก็แล้วแต่ว่าเราทำ quest ไหนสำเร็จนะครับเนี่ยมันก็เป็นเหมือน storyline นั่นแหละเนี่ยได้ไปเรื่อยๆนะเห็นไหม เนี่ยนะครับเห็นไหมได้ทั้งเพชรได้ทั้ง ตั๋วเลยนะครับเออถ้าใครอยากให้ผมทำวิธีการหาเพชรให้ได้แบบหลักหมื่นเนี่ยดูอย่างผมจะครบ สองหมื่น แล้วนะครับแป๊บเดียวเองคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะทำสอนการหาเพชรอีกหนึ่งคลิปละกันทำแยกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหวันนี้ก็ได้อีกหลายตั๋วเลยนะครับเห็นไหมนี่นี่แค่ storyline main หลักเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ได้อีกเกือบเกือบสิบตั๋วแล้วนะฮะอ่าส่วนวิธีที่สามนะครับเราจะได้จาก store หรือว่า shop นั่นเองนะครับอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่ที่เป็นรูปรถเข็นนะครับคลิกเข้าไปปุ๊บเราจะได้จากตรงไหนให้เราเลื่อนลงมาเนี่ยครับ guild store นะครับนี่จะอยู่ในส่วนของ guild store ก็คืออ่าใช้เหรียญกิลนะครับที่เราได้จากการทำพวกกิจกรรมหรือค่า active ต่างๆนั่นแหละในการซื้อตั๋วละ สามพันหกร้อย แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วคนไม่ค่อยได้เอามาใช้ตรงนี้หรอกเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองนะครับก็เอาไปใช้เป็นพวกของอะไรที่สำคัญดีกว่าแต่ถ้าใครอยากสุ่มก็สามารถใช้ได้นะครับอยู่ที่ สามพันหกร้อย เหรียญเท่านั้นเองอ่าโอเควิธีต่อไปวิธีที่สี่นะครับวิธีที่สี่เนี่ยเราจะได้จากข้างบนเลยครับนี่จากล่างมาขึ้นบนนะครับเห็นไหมหนึ่งร้อยนะครับเนี่ยที่มันเขียนหนึ่งร้อยนะครับอ่าจำง่ายๆเลยนะครับปึ๊บคลิกเข้ามาที่เป็นรูปเพชรเยอะๆเนี่ยดูนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้วันละสิบตั๋วเลยนะครับตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยหลังรีเซิร์ฟผมจำไม่ได้น่าจะสามโมงมั้งเนี่ยวันละสิบตั๋วเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยสิบวันก็หนึ่งร้อยตั๋วแล้วนะครับเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะเห็นไหมฟรีๆเลยนะครับส่วนถ้าสายเติมเนี่ยก็จะได้คูณเข้าไปอีกสิบนะครับก็ตกประมาณวันละยี่สิบแล้วนะขั้นต่ำเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้แน่ๆและประมาณสิบถึงสิบห้า ตั๋วนะครับที่ใช้ในการสุ่มเนี่ยโอ้โหเก็บแป๊บเดียวก็ได้แบบหลักร้อยสองร้อยแล้วนะครับสำหรับตั๋วสุ่มเกมนี้ถือว่าค่อนข้างหาง่ายเลยนะฮะอ่าวิธีต่อไปนะครับวิธีที่ห้าวิธีที่ห้าเนี่ยเราจะได้จากตรงอ่าขวาบนที่เขียนว่า pass นะครับก็ข้างๆกันนั่นแหละเมื่อกี้นี้นะครับอ่าคลิกเข้ามาปุ๊บนี่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้จากไหนบ้างนะครับเนี่ยเราจะได้จากการเคลียร์พวกดาวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าถึงครบกำหนดนะครับก็จะได้หนึ่งอันหรือว่าแบบอ่าด่าน hard นะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะได้หนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ได้ทั้งเพชรได้ทั้งตั๋วเลยนะครับนี่ผมก็ได้มาแล้วสองเหรียญนะครับเนี่ยที่เก็บไปนะเล่นง่ายๆชิวๆเลยนะเพราะว่านี่ผมก็ไม่ได้เล่นทุกวันไม่ได้เล่นทั้งวันนะครับก็เล่นเฉพาะเวลาว่างเพราะว่ามีงานอื่นด้วยนะฮะเนี่ยก็ยังเล่นได้นะสำหรับสายฟรีนะวิธีต่อไปนะครับวิธีที่หกวิธีที่หกเนี่ยเราก็จะได้ถัดมาเลยนะครับกิจกรรมแปด day event นี่คลิกเข้ามาปุ๊บ นี่เห็นไหมอันนี้เนี่ยวันแรกนะครับเข้ามาเลยเนี่ยเราก็จะได้ละสิบตั๋วนะครับเท่ากับวันแรกนะโอ้โหได้เยอะมากๆรวมเล่นด่านเล่นอะไรแล้วเนี่ยเฉพาะวันแรกนะก็ต้องมีแบบ สี่สิบห้าสิบ ตั๋วนะครับ ยังอันนี้ยังไม่รวมโค้ดนะรวมโค้ดที่แจกนะผมไม่แน่ใจว่าหมดอายุยังลองไปตามหากันดูนะครับเพราะว่าผมไม่มีแล้วผมลืมไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหาได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ให้ละกันนะครับโค้ดก็แจกของค่อนข้างดีแจกตัวด้วยนะฮะ อ่าต่อไปนะครับวิธีที่เจ็ดวิธีที่เจ็ดก็จะอยู่ในส่วนของ Sign in นี่ก็คือ Login รายวันนั่นเองนะครับคลิกเข้ามาปุ๊บนี่มีแจกลูเคียด้วยนะครับนี่เห็นไหมก็แจกเป็นเศษนะครับก็ค่อยๆรับไปนะอ่าแล้วก็เนี่ยครับเห็นไหมวันที่สี่นะครับแจกตั๋วสุ่มหนึ่งใบวันที่เก้า หนึ่งใบวันที่สิบสี่ หนึ่งใบอ่าวันที่สิบสี่ สองใบนะครับสิบเก้า สองใบยี่สิบสี่ สองใบยี่สิบเก้า สองใบนะครับเท่ากับเดือนนี้เนี่ยเราได้เท่าไหร่เนี่ยหก แปด สิบนะครับอ่าเดือนนี้ได้ฟรีอีกสิบตั๋วนะฮะก็ค่อนข้างแจก แบบเยอะแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะอ่าไปต่อครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับวิธีที่แปดนะครับ Royally ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ Royal อ่ะตีไป Royal นะครับนี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาปุ๊บ Royal Challenge นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้จากไหนนะครับ เราจะได้จากเวลาที่เราทำการผ่านนะครับของแต่ละขั้นแต่ละชั้นนะเห็นไหมด่านที่สี่สิบนะครับเราจะได้เป็นชิ้นส่วนมานับสองเศษอันนี้สองเศษสองเศษสองเศษซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเอาไปรวมนะครับก็คือได้สองเศษเนี่ยรวมกัน เป็นสิบเศษถึงจะได้เป็นหนึ่งตั๋วสุ่มนะครับอันนี้จะไม่ได้เป็นตั๋วเลยนะนี่จะได้เป็นเศษสิบอันเท่ากับหนึ่งสุ่มนะฮะ ก็พยายามเก็บให้ครบนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็เก็บแลกมาได้หนึ่งตั๋วและอันนี้ก็กำลังจะได้อีกหนึ่งตั๋วแล้วนะฮะอ่าต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่เป็นรูปเค้กตรงนี้นะครับ วิธีที่เก้านะครับคลิกเข้ามาปุ๊บอ่าตรงนี้จะได้จากกิจกรรมวันที่สองนะครับนี่ที่ว่าเป็นอ่าฮีโร่ของเราเนี่ยครบห้าดาวนะครับ ทั้งหมดสามตัวเนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วสุ่มอีกสิบใบนะครับสำหรับตรงนี้นะอ่าต่อไปครับอย่างรวดเร็วเลยนะครับ วิธีที่สิบ วิธีที่สิบเนี่ยจะได้จากกิลนี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะคลิกเข้ามาปุ๊บกิจกรรมข้างบนนะครับ ตรงนี้จะได้จากไหน ตรงนี้เนี่ยจะได้จากกิจกรรม challenge นะครับนี่เห็นตรงนี้ไหมนี่อ่ะกดเคมเลยฮะต้องรีบกดนะครับเดี๋ยวหมดกิจกรรมก่อนนะโอ้โหอันนี้ผมได้สุ่มอีกเพียบเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไป <laughs> โอ้โหดูดิจริงๆอ่ะไม่เห็นผมออกมาสุ่มอ่ะจริงๆผมแอบไปสุ่มหลังบ้านไว้นะครับผมจะบอกให้สุ่มแบบไปเยอะเลยแหละหลังบ้านเนี่ยหมดไปเยอะโอ้โหเจ็บมาเยอะหมดไปเยอะ <laughs> อ่ะกดรับเลยครับเดี๋ยวไปลองสุ่มเล่นๆกันสักทีนึงดีกว่าถ้าเวลาเหลือนะวิธีที่สิบเอ็ดนะครับวิธีสุดท้ายวิธีสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้จาก stage นะครับหรือว่าการผ่านด่านนั่นเองการผ่านด่านเนี่ยจะได้ยังไงบ้างนะครับก็คือเก็บพวกดาวพวกอะไรอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมยี่สิบสี่ดาวนะครับก็จะได้หนึ่งเหรียญเนี่ยสิบห้าดาวได้หนึ่งเหรียญแล้วคิดดูว่าแต่ละ stage นะครับอย่าง chapter แปดนะตรงนี้ก็ได้ละสองเหรียญนะครับทำเป็นเล่นไปนะก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วคิดดูว่าเราผ่านมาแล้วแปด stage นะครับ ตีคร่าวๆก็ได้ประมาณขั้นต่ำคือสิบเหรียญแล้วอะ เนี่ยหลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มหาตั๋วสุ่มแบบครบที่สุดในเกมและถ้ามีใครมากกว่านี้หรือว่าใครมีที่ผมไม่ได้พูดไปนะก็สามารถเอามาแชร์เพื่อนๆใต้คลิปได้นะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปลองกันนะเนี่ยแล้วมันก็จะมีวิธีที่เกมบอกไว้ด้วยนะครับก็สามารถลองเอาไปดูได้นะครับเนี่ยพวกการหาเพชรหาอะไรแต่ว่ามันก็วิธีบอกไม่ได้ครบไงซึ่งผมเนี่ยมีวิธีหาเพชรเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่ สิบแปด สิบเก้า วิธีเลยถ้าใครอยากรู้เทคนิคนะครับในการเก็บเพชรของผมขนาดผมใช้ไปเยอะมากๆแล้วนะครับก็ยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับก็คอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้อะแต่ก่อนอื่นก่อนจากไปก่อนจากลานะครับมาลองสุ่มเล่นกันสักหนึ่งทีดีกว่าสาม สอง หนึ่งไปยังเลยครับไม่ต้องพูดมากมาเอเตดาออกโชว์คนผู้ชมหน่อยดิโอ้โห ไม่ทันได้ลุ้นไม่ทันได้อะไรเลย <laughs> เจ๋งนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ